ถ้าถามว่าถ้าเราคนไทย ปล่อยให้พวกกบฏมุสลิมมันมายึดประเทศไทยแล้วเปลี่ยนประเทศไทยเป็นสยามดารุสลามและมีแต่คนเดินคลุมหน้าแต่งตัวเหมือนถุงดำเดินทั่วประเทศและผู้ชายก็ไว้หนวดไว้เครารุงรังแล้วก็ฆ่ากันชีอะซุนีวะฮาบีฆ่ากันเนี่ย ประเทศไทยมันจะมีสภาพแบบที่นักท่องเที่ยวเขาอยากจะมาอยู่ไหมครับ เพราะพวกนี้ต้องทำลายวัดวาอาราม ทำลายพระทำลายประเพณีลอยกระทงสงกรานต์ออกพรรษาเข้าพรรษามันไม่ให้เหลือเลยแล้วต่อไปประเทศไทยเนี่ย ถ้าพวกนี้มันยึดได้ชาวต่างชาติเขายังจะเห็นประเทศไทยน่ามาอยู่อีกไหมครับท่านผู้ชมเพราะฉะนั้นเรารู้อยู่ว่าชาวต่างชาติเหล่านั้นเขาอยากมาอยู่บ้านเราเนี่ยเพราะวัฒนธรรมชาวไทยชาวพุทธที่มันงดงามที่มันสงบที่มันปลอดภัย ไม่มีใครอยากไปอยู่ยะลานาราปัตตานีหรอกครับนั่นมันดินแดนนรกสำหรับคนต่างศาสนาแต่เป็นสวรรค์สำหรับพวกลัทธิทะเลทราย เพราะฉะนั้นเขาอยากมาอยู่เมืองไทยเพราะวัฒนธรรมไทย มีพระสงฆ์เดินบิณฑบาตมีชาวพุทธมาใส่บาตรยิ้มแย้มแจ่มใสเขาไม่อยากไปเห็นภาพพระเดินบิณฑบาตและมีทหารมาคุ้มกันแล้วมีนักการเมืองหน้าหมาทั้งหลายทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้เขาไม่ได้ต้องการ เพราะฉะนั้นนี่ครับมันพิสูจน์แล้วว่า ลัทธิทะเลทรายลัทธิชาติชั่วเนี่ย มันเป็นสิ่งแปลกปลอม มันคือตัวเห็บมันคือตัวเลือด มันคือสิ่งโสโครก ที่อยู่ที่ประเทศไหนก็สร้างแต่ความสกปรกให้กับประเทศนั้น ชัดเจนแล้วครับทั่วโลกรังเกียจประเทศไทยก็รังเกียจหมดยุคของไอ้จอมกบฏเปรมเนี่ยไอ้พวกนี้มีแต่ชิบหายครับท่านผู้ชมจะต้องถูกกวาดล้างเพราะคนที่ให้ความดูแลเป็นแบ็คให้ คอยคุ้มครองเวลาพวกมันจะโดนเล่นงานเนี่ยอยู่ในนรกอเวจีแล้ว วันนี้มันถึงมีสภาพเหมือนหมูเหมือนหมาที่เราด่ามันอย่างสาดเสียเทเสียแบบนี้ มันมีภัยที่พระองค์ท่านพูดไม่ได้ ถึงต้องมีการพระราชนิพนธ์เพลงเพื่อปลุกใจให้กับทหาร แต่ทหารขณะนั้นคุมโดยไอ้จอมกบฏเปรมจะพูดตรงๆก็ไม่ได้มันก็เหมือนการทำสงครามเย็นกันงัดข้อกันและนี่คือพยานยืนยันว่าพระองค์ท่านทรงต่อสู้กับข้าศึก อย่างค่อนข้างจะโดดเดี่ยวเพราะไม่สามารถพูดความในได้ถึงได้แต่งมาเป็นเพลงมาให้เราถอดรหัสว่ายุคของพระองค์ มันหนักหนานะครับทุกท่านครับนั่นคือคืนที่ผ่านมานะครับวันนี้เราตั้งชื่อตอนว่าจากปอเนาะนะครับสู่มหาลัยฟาตอนี ตรงนี้ต้องอยากให้ทุกท่านเนี่ย ได้จับตาดูมหาลัยฟาตอนีนะครับเพราะว่าเราไม่รู้เรื่องนี้ไม่ได้ คือการบ่มเพาะเชื้อร้ายนะครับผ่านโรงเรียนดาติกาโรงเรียนปอเนาะแล้วหลายคนก็เข้ามหาลัยต่างๆที่ รัฐบาลให้สิทธิพิเศษกับมุสลิมชายแดนใต้อันนั้นก็ส่วนหนึ่ง มันก็ฝังตัวอยู่ในทุกมหาลัยแล้วเข้าสู่ระบบราชการแล้วก็เข้าสู่ เหล่าทัพอะไรต่อมีอะไรก็กระจายอยู่เต็มประเทศไทย แต่ว่าเมื่อมันได้รับสิทธิพิเศษเหล่านี้มา53 ปีปริมาณ มุสลิมที่รับราชการมันก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆแล้วก็มันรับเป็นกรณีพิเศษเช่นนางพยาบาลที่ชายแดนใต้ก็รับเฉพาะมุสลิมรับตำรวจนายสิบตำรวจก็รับเฉพาะที่มุสลิมมันก็รับเยอะเพราะฉะนั้นปริมาณมุสลิมที่เข้ามาเป็นตำรวจทหารนางพยาบาล และก็เข้าอยู่ในหน่วยราชการต่างๆคิดว่า น่าจะเพียงพอสำหรับพวกมันแล้วแต่ สิทธิพิเศษเหล่านั้นก็ไม่ได้หยุดนะครับยังคงดำเนินต่อ เข้าโรงเรียนนายร้อยตำรวจพวกนี้ก็ยังมีอยู่แต่ทีนี้ที่เราต้องมาพูดถึงมหาลัยฟาตอนี นะครับท่านผู้ชมครับฟาตอนีฟอฟันสระอาตอปตักสระอ นอหนูสระอีจำชื่อนี้ไว้ดีๆที่ผมโปรยตั้งแต่เริ่มรายการว่า ในมหาลัยฟาตอนีมีสถาบันอยู่ชื่อว่าสถาบันเชคดาวูดซึ่งเคยตั้งอยู่ที่โรงเรียนธรรมวิทยาที่ถูกปิดไปแล้วเนื่องจากมีเจ้าของโรงเรียน และครูสอนศาสนา และบุคลากรในโรงเรียนเนี่ยฝักใฝ่โจรกบฏมุสลิม BRN